สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดเงินเดือนพี่ยุ จ่ายเท่าไหร่ ได้พี่เลี้ยงลูกมีก้า มีญ่า เปิดเงินเดือนพี่ยุ พี่เลี้ยงน้องไซลาส น้องมีก้า มีญ่า ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับ คอมเมนต์ เอ็นดูหลงรัก น้องไซลาสจำนวนมาก แต่งานนี้ก็มีหลุดโฟกัส เมื่อเห็นคลิปสุดท้าย คนอุ้มน้องไซลาส คล้ายๆพี่ยุ ท่ามกลางแฟนคลับหลายคนทักว่า พี่ยุใช่ไหมคะ เข้าไปดูช่องมากกี้ คุณป๊อก เขาก็พูดนะคะว่าพี่ยุออกแล้ว ที่ก่อนหน้านี้ป๊อกได้เผยว่าเหตุผลอะไรยังไง ผมตอบแทนเขาไม่ได้ มันเป็นเรื่องส่วนตัวทั้งเขาและเรา สรุปคือเราจากกันด้วยดี ไม่มีปัญหาอะไรกัน เรายังแนะนำให้เขาดูแลลูกของเพื่อนเราต่อ เพราะเขาถนัดดูแลเด็กเล็ก เด็กแรกเกิดด้วย โดยในคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ออกมาทำคลิปเกี่ยวกับค่าจ้างของพี่ยุตอนอยู่กับป๊อกภัสสรกรมากกี้ โดยทางด้านมากกี้ได้กล่าวว่าเรทค่าจ้างของแต่ละคนไม่เท่ากัน แล้วแต่ประสบการณ์ ถ้าประสบการณ์ส่วนมาก คุณแม่เลี้ยงเป็นหลัก พี่เลี้ยงช่วยงานเล็กๆน้อยๆ จุกจิกก็จะหมื่นถึงสองหมื่นปลายๆ อาจมีถึงสามหมื่นหรือเกินนั้น แล้วแต่ประสบการณ์ เขาอาจจะมีจ่ายโอทีบ้าง ถ้าเป็นวันหยุดวันนักขัตฤกษ์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก Today Line Me ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ